คุณผู้ฟังคะไทยเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกปี 2565 นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ รวมผลักดัน FTA AP ชูโมเดล BCG ค่ะ เดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคด้วย ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็บอกว่าในวันนี้ไปจนถึง 22 พฤษภาคมนี้เนี่ย รัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกซึ่งมีสมาชิกรวมทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจ โดยการประชุมเนี่ยยังรวมถึงการจัดการประชุมภาครัฐและก็ภาคเอกชน ระหว่างรัฐมนตรีการค้าเอเปกกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกเรื่องของการขับเคลื่อนการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกในช่วงโควิด -19 แล้วก็การดำเนินงานในอนาคตด้วย ในส่วนของการหารือร่วมกับภาคเอกชน เขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของพาณิชย์ อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ข้อตกลงการค้าเสรี การส่งเสริมบทบาทสตรี ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แล้วก็ยังมีขนาดย่อยนะคะ ให้เข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศมากขึ้น การลดข้อจำกัดของทางการค้าสินค้า ยา เวชภัณฑ์ แล้วก็การมาตรการการรับมือประเด็นสิ่งแวดล้อมภายใต้ข้อตกลงการค้าเสรี ซึ่งผลลัพธ์ของการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะในการที่จะเร่งฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยด้วย รวมไปถึงภูมิภาคนะคะจะได้ครอบคลุมแล้วก็ยั่งยืนต่อไป รวมถึงการเชื่อมโยงการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้ ที่จะเข้าไปสนับสนุนหรือว่าบทบาทเด่นของประเทศในเวทีนานาชาติด้วยค่ะ